ทีนี้มาดูกันหน่อยว่า อุ๊งอิ๊ง นะเมื่อวานนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญนะครับเขาก็ได้ประชุมกันนะ ประชุมกันว่าตารางงานเพราะว่าศาลเนี่ยเขาไม่ได้มีคดีอุ๊งอิ๊งคดีเดียวเขามีคดีที่ใครต่อใครไปร้องไว้ท่านก็จะมาไล่เรียงกันว่าคดีนี้ดำเนินการไปถึงไหนจะต้องดำเนินการอะไรต่อไปเมื่อไหร่ยังไงเมื่อวานก็มีหนึ่งในคดีที่ศาลได้หยิบยกมาพิจารณานะครับนั่นก็คือคดีที่อุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรเนี่ยถูกสว36คนเข้าชื่อกันร้องจริยธรรม นะกรณีคลิปเสียงอัปยศฮุนเซนนั่นแหละ นะ สรุปแบบนี้นะครับเอาเพจนี้ขึ้นมาทีหนึ่งนะนับถอยหลัง สรุปก็คือว่าในวันที่21 สิงหาคมนี้นะครับ จะมีการไต่สวนพยาน2ปาก จริงๆเขาเสนอไปหลายปากแต่ศาลตัดเหลือแค่นี้ประกอบไปด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับก็คือผู้ถูกร้อง แล้วก็เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินายไพศาลบางชวด พอเสร็จปุ๊บ2ปากเสร็จปุ๊บ27 สิงหาคม ศาลก็จะให้ผู้ร้อง หรือผู้ถูกร้องถ้าประสงค์ จะยื่นคำแถลงปิดคดีให้ยื่นมาเป็นหนังสือต่อศาลหมดเขตวันที่27 สิงหาคม แล้วจากนั้นนะคือจะยื่นไม่ยื่นก็ได้เป็นสิทธิ์นะ ถ้าไม่ยื่นก็ถือว่าไม่ติดใจในการยื่นจากนั้นวันที่29 สิงหาคมวันศุกร์ นะศุกร์สิ้นเดือน ศาลนัดประชุมปรึกษาหารือแล้วก็ลงมติในคดีนี้นะ ประชุมการปรึกษาหารือกัน ลงมติกัน 9:30 น.ตอนเช้า แล้วพอตอนบ่าย 15 นาฬิกา 3 โมงเย็นเป็นต้นไปนัดฟังคำวินิจฉัยนี่แหละครับนับถอยหลังชะตากรรมทางการเมืองของอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะ เรื่องคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวันก่อนเนี่ยนะครับสสเพื่อไทยคนหนึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อนายแพทย์เชิดชัยตันติศิริน บอกว่าศาลที่เคารพ อย่าเพิ่งพิจารณาคดีคุณอุ๊งอิ๊งเลยครับยืดออกไปอีก6 เดือนได้ไหมครับแล้วให้ยกเลิก นะยกเลิกคำสั่งให้อุ๊งอิ๊งเนี่ยยุติการปฏิบัติหน้าที่นายกชั่วคราวเนี่ยไอ้อุ๊งอิ๊งจะได้กลับมาทำหน้าที่นายกที่ทำเนียบรัฐบาลตอนนี้บ้านเมืองมันมีปัญหามีศึกสงครามมาประชิดข้างในก็มีปัญหาเรื่องเขากระโดงเรื่องนู่นนี่นั่น จะได้มาบัญชาการได้เต็มที่เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมือง นะ แต่ศาลท่านก็คงไม่ไปบ้าจี้ตามหรอกนะเพราะว่ากำหนดต่างๆนี้ก็ออกมาแล้ว แต่ปรากฏว่าวันนี้ครับวิสุทธิ์ ชัยณรุณสสบัญชีรายชื่อ ประธานสสพรรคเพื่อไทยก็ให้สัมภาษณ์เรื่องที่กรณีศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยคดีคลิปสนทนาเนี่ยนะครับบอกว่า สมาชิกพรรคเพื่อไทยมองเรื่องนี้กันสองมุมส่วนใหญ่อยากให้มีคำวินิจฉัยออกมาเร็วๆ จะได้ทำงานอย่างเต็มที่เอาไปฟังคุณวิสุทธิ์กันนะครับ
ความจริงมันก็มีสองฝั่งในพรรคเพื่อไทยเรา สสส่วนใหญ่ก็อยากให้ตัดสินเร็วๆ จะได้ออกมาช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่ อีกฝั่งก็ไม่เป็นไรก็ว่า29ก็29แต่ถามว่าพวกเราตกใจไม่มีครับ พวกเรามีความมั่นใจแล้วเชื่อมั่นท่านนายกมีเจตนาดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองมีเจตนาดีต่อพี่น้องประชาชนที่ในขณะที่เกิดเหตุเนี่ยมีคนไทยเป็นหมื่นที่อยู่ในกัมพูชา ท่านก็อยากให้คนได้กลับมาก่อน รู้ว่าพอปิด พรมแดนแล้วจะต้องมีการยิงกันแน่คิดถึงไหมครับ ถ้าเป็นญาติพี่น้องเราทำธุรกิจอยู่ที่กัมพูชาอะไรจะเกิดขึ้น ในขณะที่มีสงครามรบกันไม่ใช่สงครามก็มีการปะทะกันนะที่เขาพูดปะทะกันนั่นแหละจะเดือดร้อนไหมจะถูกทำร้ายไหมแต่ท่านก็ใช้วิธีการทูตการเจรจาในนามส่วนตัวนะไม่ได้พูด แถลงข่าวอะไรแต่ว่ามันการเป็นการเจรจาเพื่อเซฟชีวิตพี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่ในกัมพูชา ผมเชื่อว่าท่านปรารถนาดี แล้วก็เชื่อมั่นว่าท่านไม่ได้ทำผิดอะไร มั่นใจในกระบวนการยุติธรรม
นะครับก็ยืนยันว่า อุ๊งอิ๊งค์ ปรารถนาดีไม่ได้หวังผลเรื่องอื่นเลยโอ้คนไทยอยู่ในกัมพูชาตั้งเยอะแยะเดี๋ยวกลัวว่าจะถูกทำร้ายนู่นนี่นั่นนะอันนี้ก็เป็นการออกมาอธิบายภายหลัง นะเกิดขึ้นภายหลังที่อุ๊งอิ๊งค์ได้กระทำอะไรลงไปแล้วนะครับก็นี่แหละคือจะก่อนจะหลังก็ไม่รู้ศาลกำหนดออกมาชัดเจนแล้วนะครับหลายท่านบอกช้าไปไหมอะไรยังไงอันนี้ก็เป็นอำนาจของศาลท่านนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องดูว่าก่อนจะถึงวันที่ 29 เนี่ย เมื่อประเมินแล้ว นะประเมินแล้ว ไม่รอดแน่จะชิงลาออกก่อนหรือเปล่าเพื่อไม่ให้ตัวเองมีมลทินติดตัวในฐานะผู้ที่ถูกศาลวินิจฉัยว่าขาดจริยธรรมนะครับไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์อะไรแบบนี้นะครับก็ต้องติดตามกัน